วิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ปลาดุกบิ๊กอุยบ้านโปโล เป็นกลุ่มที่เกิดจากการรวมตัวของเกษตรกร ในพื้นที่ชุมชนบ้านโปโล หมู่ที่ 10 และหมู่ที่ 13 ตำบลกมลาไสย อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ เพื่อส่งเสริมการรวมกลุ่ม และเสริมสร้างความเข้มแข็งของกลุ่ม ในการแก้ไขปัญหาของสมาชิกวิสาหกิจชุมชน โดยร่วมกันจัดตั้งเป็นแปลงใหญ่ปลาดุกบิ๊กอุยบ้านโปโล และเข้าร่วมโครงการส่งเสริมระบบเกษตรแบบแปลงใหญ่ พร้อมทั้งยื่นขอจดทะเบียนวิสาหกิจชุมชน เมื่อวันที่ 26 มีนาคม 2564 และดำเนินกิจกรรมมาจนถึงปัจจุบัน มีระบบการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง โดยประสานงานกับภาครัฐในการส่งเสริมให้สมาชิกเรียนรู้และแก้ไขปัญหาร่วมกัน ทำให้ทราบศักยภาพและขีดจำกัดของชุมชน ดังจะเห็นได้จากสมาชิกวิสาหกิจชุมชนได้รับการอบรมและรับการถ่ายทอดความรู้สู่สมาชิกหลากหลายกิจกรรม การดำเนินกิจกรรมของวิสาหกิจชุมชน ได้ขยายผลการดำเนินงานสู่เกษตรกรเครือข่ายในชุมชน มีการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวทางในการดำเนินงานกิจกรรมกลุ่ม มีการนำเอานวัตกรรมต่างๆ และภูมิปัญญาท้องถิ่นมาใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อการพัฒนา พร้อมทั้งผลิตปลาดุกที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน GAP โดยวิสาหกิจชุมชนมีกิจกรรมดังนี้ 1. การเลี้ยงปลาดุกบิ๊กอุย ปลาหมอและกบเพื่อจำหน่าย 2. การอนุบาลลูกปลาดุกบิ๊กอุยเพื่อจำหน่าย 3. การแปรรูปผลิตภัณฑ์ เช่น การทำน้ำพริกปลาดุก ปลาดุกแดดเดียว 4. การเลี้ยงแมลงโปรตีน BSF เพื่อลดต้นทุนอาหารปลา และย่อยสลายขยะอินทรีย์ในครัวเรือน วิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ปลาดุกบิ๊กอุยบ้านโปโล มีสมาชิกทั้งหมด 40 คน บริหารจัดการโดยคณะกรรมการดำเนินงานจำนวน 7 คน โดยมีการแบ่งแยกหน้าที่ความรับผิดชอบของแต่ละคนอย่างชัดเจน มีการบริหารจัดการสถาบันให้เกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เป็นระบบ มีความโปร่งใสสามารถตรวจสอบได้ มีการกระจายผลประโยชน์ให้กับสมาชิกอย่างเป็นธรรม การดำเนินงานได้ใช้ทุนหมุนเวียนในกลุ่มเป็นหลัก พร้อมทั้งได้ประสานงานกับหน่วยงานต่างๆ ขอรับการสนับสนุนปัจจัยการผลิตและองค์ความรู้ การสร้างเครือข่ายด้านการผลิต การตลาด และการประชาสัมพันธ์ เพื่อพัฒนากลุ่มให้เข้มแข็ง ในการจัดหาแหล่งเงินทุนและปัจจัยการผลิต มีการใช้ทรัพยากรอย่างประหยัด มีประสิทธิภาพสูงสุด มีการรวบรวมการบันทึกข้อมูล บัญชีรายรับรายจ่าย แสดงความเคลื่อนไหว มีการนำข้อมูลดังกล่าวไปใช้ประโยชน์ในการวางแผนพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง สมาชิกวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ปลาดุกบิ๊กอุยบ้านโปโล ล้วนทราบและตระหนักในบทบาทหน้าที่ของตน รวมถึงเข้าใจในวัตถุประสงค์การรวมกลุ่มทุกคน จึงได้ร่วมกันคิดและมีส่วนร่วมในการกำหนดวิสัยทัศน์ ร่วมกันวิเคราะห์ วางแผนและพัฒนากิจการของกลุ่ม มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม ร่วมตัดสินใจในการดำเนินกิจการ ทั้งทางด้านธุรกิจการประกอบการ และทางด้านสังคม โดยมีส่วนร่วมในการวางกฎระเบียบข้อบังคับกลุ่ม และปรับปรุงข้อบังคับเหล่านั้นให้สอดคล้องกับสถานการณ์ ร่วมติดตามตรวจสอบผลการดำเนินงาน ร่วมรับผิดชอบต่อผลการกระทำ รับผลประโยชน์ร่วมกัน เช่น การแบ่งปันผลกำไร การจัดสวัสดิการของกลุ่ม วิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ปลาดุกบิ๊กอุยบ้านโปโล ก่อตั้งในรูปของกลุ่มแปลงใหญ่ ด้วยสมาชิกแรกตั้งจำนวน 30 คน ต่อมาเมื่อกลุ่มเริ่มมีความมั่นคงเข้มแข็ง มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ขยายผลสู่การสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่หลากหลาย จึงได้รับสมัครสมาชิกเพิ่มเป็นจำนวน 40 คน และขยายผลสู่เกษตรกรเครือข่ายอีก 70 ราย มีการระดมทุนจากสมาชิกในรูปแบบของหุ้น โดยระดมเงินหุ้นเพื่อเป็นเงินทุนหมุนเวียนในการจัดซื้อผลผลิตปลาสดจากสมาชิกและเกษตรกรเครือข่าย เพื่อนำไปส่งให้กับห้างสรรพสินค้าแมคโครจำนวน 12 สาขาในพื้นที่ 6 จังหวัดในภาคอีสาน วิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ปลาดุกบิ๊กอุยบ้านโปโล มีการเตรียมการสืบทอดกิจการในอนาคต โดยการให้โอกาสแก่สมาชิกที่เป็นเยาวชน ได้เข้าร่วมกิจกรรมการฝึกอบรมพัฒนาความรู้ ทักษะต่างๆ และร่วมเป็นคณะกรรมการบริหารกลุ่ม เพื่อลดความเหลื่อมล้ำ และให้มีแนวคิดที่สอดคล้องกัน การดำเนินงานเป็นไปในทิศทางเดียวกัน ในช่วงที่มีการประชุมใหญ่สามัญประจำปีของวิสาหกิจชุมชน จะมีการประชาสัมพันธ์ รับสมัครสมาชิกใหม่ และให้โอกาสแก่เยาวชนคนรุ่นใหม่ ได้เข้ามาเป็นสมาชิก เพื่อสืบสานกิจการของกลุ่มให้ยั่งยืน วิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ปลาดุกบิ๊กอุยบ้านโปโล มีการเลี้ยงปลาที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยนำปลาที่เหลือจากการแปรรูปต่างๆ มาทำน้ำหมักจุลินทรีย์ มีกระบวนการจัดการฟาร์มที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ลดการใช้ยาและสารเคมี มีการส่งเสริมการปลูกฝังจิตสำนึกในการเสียสละ ช่วยเหลือเกื้อกูล เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ สร้างความสมัครสมานสามัคคี และการทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์แก่ชุมชน เพื่อพัฒนากลุ่มและชุมชน อย่างมั่นคงและยั่งยืน